สวัสดีพี่ๆท่านครับ มาส่งแม่แล้วครับ ไปดูน้ำ ว่าไปได้หรือยังถนน นี่ครับ กลับมาจากไปพาแม่ไปเที่ยวไปดูหมอลำ อยู่ นครพนมครับ
รถยังสอง
รถเขามาแต่ฝั่งคุณมามาได้หรือเปล่า เมื่อวานนี้น้ำยังเต็มเลยวันนี้น้ำแห้งแล้ว ได้แล้วได้การเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปกรีดยางครับ โอ้มาได้แล้ว
มาได้ที่ถูกกอก
มาได้อยู่ แห้งไว้สันเนาะแม่เนาะ
แต่ฝนตกมันแห้งไว้น้ำอันนี้
อืม มาเมื่อวานยังเต็มพอทีอยู่น้ำ
ฝนตก
นี่ครับ สวัสดีพี่ท่านครับ เดินไปส่งแม่ก่อน โอ้รถ มันรถขึ้นมามันมือเนี่ยเนาะ
อืม
เมื่อกี้นี่
ฝนตกก็ไปไม่ได้อีกหนึ่ง
ฝนตกไปไม่ได้นั่นแหละจังหวะ
มัน
นอนพุ่นเลยแหละเมื่อมื่ออื่นนี่
ไปนั้นจะมาจะเมาแล้วก็ปีมันแหล่เลยเนาะ
มีขอซอยแม่เลยบักนี่ไปจะมาจะมา โอ้ น้ำแห้งเร็วอยู่ครับเนี่ย โอ้ทางเละไม่กล้าไปเลยครับเนี่ย ถ้าไปแล้วกลับมาไม่ได้ครับเนี่ยถ้าฝนตกนะ
มันเห็นมนุษย์
ถนนลื่น อืม นี่ถนนไปได้ครับน้ำแห้งนะครับ เมื่อวานยังยังเต็ม น้ำมิดเลยครับแถวนี้ มีที่ขี้โคลนครับนี่ผมอยู่ข้างบนนะครับ นี่ไปได้อยู่ครับแต่ทุลักทุเลมากครับ ลื่นมาก นี่ครับ แห้งแล้ว น้ำนี่ลึกมากนะครับเมื่อวานนี้ อืมแม่เดินมานู่นครับรถจอดไว้ฝั่งนู้นครับรถมอเตอร์ไซค์แม่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะวางคานแล้ว เหลือตรงกลางนี่ครับ ไปนู่น เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปนอนที่สวนครับกรีดยาง เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับไลฟ์สดนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่สะดวกจะไลฟ์สดเลยครับเมื่อคืนนี้ ไม่รู้อะไรเดิน <laughs> เพิ่งไปครั้งแรกเนาะเดิน พาแม่ไปหาหมอลำนะครับอยู่ได้ถามเขา อยู่ศาลากลางครับไม่ได้อยู่ในริมโขงนะครับหมอลำนั้นนะ เมื่อคืนนี้นะครับ เดินกิโลนึงครับเมื่อคืนนี้ขายกลับมา จ้างรถสามล้อครับ จำโรงแรมไม่ได้ ป้ายให้เขาอ่านสามล้อให้เขาอ่านป้ายกุญแจห้องเนี่ย ตัวหนังสือมันจะเบลอๆหน่อยเขาก็มาส่งถูกครับเมื่อคืนนี้ เขายังไม่ได้จุดไฟครับ แต่คนเยอะมากครับ เลาะริมโขงครับ เดินแบบผมก็ไม่สะดวกไลฟ์สดครับเมื่อคืนนี้ แค่ได้ถ่ายคลิป <coughs> ให้ดูลานพญานาคนั่นแหละครับ ส่งแม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปกรีดยางครับ ถ้าฝนไม่ตกก็พรุ่งนี้กลับไปได้อยู่ครับ กลับไปก็น่าจะได้นอนอยู่นู่นเลยถ้าฝนตกนะครับ เมื่อคืนนี้แม่สนุกมากครับ <laughs> แต่ผมกลับมาก่อนไม่ไหว ง่วงนอนครับเดินเสมอเหนื่อยเลยครับ แม่ก็อยู่กับน้องมาก่อนครับมานอนที่ห้องรอ ขอบคุณพี่ท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ นานๆครั้งครับพาแม่ไป รถคุณครูก็จอดไปแถวนี้ครับ เมื่อเช้ายังข้ามไม่ได้ ถนนยังไม่แห้งครับตอนนี้ก็แบบทุลักทุเลมากเขาขับผ่านมานะ มอเตอร์ไซค์จอดเต็มอยู่ครับเขาข้ามไปฝั่งนู้น มีแต่รถคุณครู ลงไปตรงนี้นะครับปักเบ็ด ห้วยมงทรายครับตรงนี้ ลำห้วยสาขาใหญ่ ถ้าลงไปปักเบ็ดน่าจะเยอะอยู่นะ ปลา มีเสียงคนข้างล่างน่าจะไปปักเบ็ดครับ มีแต่รถคุณครูครับจอดไว้ เขาข้ามไปเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวเขาก็เร่งทำอยู่ครับแต่วางคานตรงกลาง ก็น่าจะเดินข้ามไปกับมอเตอร์ไซค์ง่ายๆอยู่ครับ ไกลอยู่นะครับเดินไปนู่นครับ ไกลนู่นรถแม่จอดไว้ตรงนู้น ฝากไว้บ้านญาติครับฝั่งนู้น ผมมารับตรงนี้ครับวันนั้นเมื่อวานนี้ ไปแล้วครับคลิปนี้มาส่งแม่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ กลับไปกรีดยางครับ อยู่สวนยาง ไปกลับกันครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย